พระบูชาองค์พ่อจตุคามรามเทพ รุ่นสมบัติจักรพรรดิ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนื้อโลหะรมดำ ขนาดหน้าตัก สี่ นิ้ว ความสูง สิบสอง นิ้ว ปางมหาราชลีลา มีหมายเลขกำกับนะคะ องค์นี้หมายเลข ยี่สิบห้า ค่ะ จำนวนการสร้าง หนึ่งร้อยแปด องค์ สำหรับรุ่นสมบัติจักรพรรดินะคะ มหาพิธียิ่งใหญ่ค่ะ ถือเป็นตำนานแห่งสายจตุคามรามเทพ ณ เมืองนครศรีธรรมราช ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พิธีกรรมจะมีทั้งหมด สาม ครั้งค่ะ ครั้งที่หนึ่ง บวงสรวงเททองหล่อนำฤกษ์และมังคลาภิเษก เนื้อว่านมงคลมวลสารชนวนโลหะ ครั้งที่สอง ทำพิธีที่วัดพระบรมธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่สาม พิธีจตุมหาราชเทวาภิเษก ณ วิหารจตุคามรามเทพวัดนางพญา น่าเก็บสะสมและบูชาเป็นอย่างยิ่งค่ะ